ตัวนี้เป็น Nissan Sylphy หนึ่งจุดแปด V นะครับ ตัวท็อปเลยคันนี้ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี ประหยัดแล้วก็พุ่งมากครับ เกาะถนนดีมาก คันนี้สีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ คันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ รถบ้านแท้ๆมือเดียวเลยนะครับ มือเดียวเลย ปี สองพันสิบสาม แท้ๆไม่ได้ลากจดนะครับ สภาพไร้ที่ติมากครับคันนี้ รถสวยมาก เป็นเกียร์ ซี วี ที นะครับ เกียร์ ซี วี ที ประหยัดมาก แล้วก็การขับขี่นุ่มนวลมาก เวลาเปลี่ยนเกียร์ แล้วก็ช่วงล่างเครื่องยนต์เกียร์ดีมากครับ เจ้าของเก่าดูแลดีมาก คันนี้รถสวยมาก ติดฟิล์มมารอบคันแล้วนะครับคันนี้ ได้ลายไม้โรงงานด้วย เบาะหนังแท้โรงงานของนิสสันนะครับ ประตูเดิมๆเลยนะครับ เซ็นทรัลล็อกกระจกไฟฟ้านะครับ แล้วก็กระจกมองข้างพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ ไฟสามารถปรับระดับได้ เป็นปุ่มกด Push Start นะครับ อ่า ไมล์คันนี้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสอง นะครับ ไมล์แท้เลย เช็คศูนย์นิสสันก่อนซื้อได้นะครับ รับประกันเลขไมล์กับโครงสร้างให้ แล้วก็มีกล้องหลัง เนี่ยครับ กล้องหลัง เป็นระบบแอร์ดิจิตอลนะครับ สามารถแยกซ้ายขวาได้ รถสวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวฟังเสียงห้องเครื่องเสียงเครื่องเงียบมากเลยครับ เครื่องนิ่งมากเลย เครื่องพันแปดแต่เสียงเงียบมากเลยนะครับ ได้ แอร์แบ็กคู่นะครับคันนี้ แอร์แบ็กคู่ เอ บี เอส ห้องสัมภาระ กว้างขวางมากครับ กว้างมาก ความจุเยอะมากเลยครับ มีช่องสามารถเปิดจากห้องโดยสารออกมาได้ เอามือหยิบของ นะครับ แม่แรงยางอะไรอยู่ครบนะครับ